ไปละ
ปิง ทำงานไหมลูกวันนี้ เออดิแม่อีบอกปิงว่าเปือนปิงงั้น มาถึงโตกล้วงเปล่าเสียแล้วลูกเออแม่เศร้าเลย สงสัยไอ้โบล้วงนี่มันก็ต้องแล ตั้งแต่แรกแล้วแต่สนามบิน ถึงเปือนปิงอันในอีหลากเปล่ามั่งไรมั่งสงสัยเปล่าเบียร์ไม่รู้ไปใส่ในเปล่าเสื้อแจ็คเก็ตมีซิปหรือว่าเปล่ากางเกงยีน ไอ้โบนี่มันล้วงเร็วมากลูกเออไม่รู้ตัวมันเบียดเวลาขึ้นรถแน่เลย แล้วโตกรูดเบี้ยไปเสียเรียบร้อยแล้ว200 ยูโร ให้แม่เศร้าเลยพอแม่ต้องส่งข้อความมาบอก ว่าเป่าเบี้ยสูญเสียแล้ว ถูกล้วงแล้วแล้วแม่ก็เลยโทรแขวนเขาแต่นี่เลย ว่าแล้วไอ้ไรสูญไหมเขาว่าเขาวันยังไม่ได้คุยกับแฟนทียังไม่เจอแฟนทีแต่ที่รู้ๆว่ามันรูดไปแล้ว200 ไอ้เดี๋ยวแม่ก็สืบข่าวต่อลาวแม่ก็คอยเตือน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 มาหนก่อนเที่ยวกับแม่ แม่เตือนแล้วนี่ว่า ให้ระวังเป้าระวังเป้าระวังเป้าแม่จะเตือนอยู่พันนี้ ว่าแลซ้ายแลขวา อีขึ้นรถขึ้นไรแลซ้ายแลขวาแต่คนเบียดเบียดนั้นยิ่งต้องระวังโบนี่มันเร็วมากลูกเออ ไอ้ นี่แม่เองนี่พกพันนี้อะลูกนี่ นี่ พกพันนี้ มีเบี้ยของสำคัญบัตรพกพันนี้ แล้วนุ่งกางเกงปิดลูกเออ พันนี้ถ้ามันไม่ทุบหัวเราสลบอะ เราก็ไม่สูญของเรา โอ้ย อันตราย อันตราย เออ เดี๋ยวแม่ค่อยส่งข่าวต่อนะลูกนะ แม่นะ โทรหาเขาอีก เดี๋ยวเขากำลังยุ่งเรื่องโทรธนาคารอายัดเบี้ยอายัดบัตรเขาอยู่ เออ เท่านี้ลูกนะ เดี๋ยวแม่ค่อยส่งข่าว
ปิดเลยนะ